ปิดตานะคะ นี่นะคะผ้าปิดตา
โอ้ยกูแล้วไปกันนะแม่
<laughs> เดี๋ยว กลับมาก่อน
มา มัน มันกวนตีนมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะสุภเจ้าดาวดากเพื่อนี่ Tid-Aoy กับสิมารับบทเป็นแม่ครัว โตโตนะคะเบิงหลดจ้า อันนี้ก็พันซีซีนะคะ
โอ้นั่นครับ
ขี่ได้ขี่ได้ โมเมนรถนะคะคนคนวันนี้นะคะก็รับบทเป็นแม่ครัวนะคะวันนี้เราก็จะมีผู้ใจกล้าท้าชิมนะใครกินหมดนะคะภายในเวลาที่เรากำหนดให้นะคะก่อนกันนะคะเราจะมีรางวัลให้รางวัลสมน้ำหน้าคุณให้คุณนะคะวันนี้พบกับ
พลาดแล้วอ่ะ เอินกูมาวันนี้กูพลาดแล้ว พลาดแล้วหัวหน้าพลาดพลาดแล้ว
วันนี้ผู้ชิมของเราก็คือคุณสมุดเอกนะคะกับคุณ ดิดกิบกี้อ่าเปิดรีสอร์ทนะคะ รีสอร์ทแห่งตำนานนะคะสัมภาษณ์ค่ะคุณรู้สึกยังไงบ้างคะที่จะเออได้ชิมฝีมือเชฟนมโตคะ
ตอนนี้ผมขนตูดสู้นะครับ
ตอนแรกเห็นแต่งชุดก็อยากชิมไหมคะ
โอ้ย
พอตอนนี้ล่ะคะรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกอยากเรียกรถโรงพยาบาลมากเลยครับ
เอาแล้วคุณดิดล่ะคะ
ไปเยี่ยมอยู่โรงพยาบาลแหน่เด้อ
ทำไมต้องไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลคะ
เหมือนจะสายหลุดบ่ดีแล้วล่ะ
เหมือนหูรูดจะไม่ดีนะ
บ่น่ารอดเลย
บ่น่ารอดบ่น่ารวมโตเลย
แม่งขาดยางแรงลงมาดิ
พลาดอย่างแรง
มันก็ไม่รู้ชะตากรรมชีวิตมันนะคะเรียกมันมานั่งเจาะลงม่องนี้แล้วก็จะไปเจาะนู่นนะคะทุกคน เอาละค่ะวันนี้เชฟขออนุญาตเข้าครัวก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ
โอ้ยมาเฮ็ดบาปกูเทให้กูมานั่งแดดนี่แม่
นั่งตากแดดถามแม่ครัวนมโตใหญ่โตใหญ่โตกันห้องใหญ่โต
โอ้ยไอ้จะไปอยู่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ไปไปอยู่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ของห้องกันเอาห้องถามแม่ครัวนมโตกัน
ตะลิตูน
สวัสดีค่ะเซฟฮอตครัวเหรอไม่ได้แซ่บทีนะแหงเห็ดแหงปวงไล่การกูกระเดย พี่น้องวันนี้เราก็จะมีเมนูพิเศษนะคะเนี่ยเลมอนเลมอนเพชรเส้นมันทักรถพี่น้องไปบอกมันแกงข่อยได้บอกมันแกงข่อยนอกไปก็ซ่า ถ้าหันมะนาวของทีนะ เออ
แม่มึง
โอ
อ๋อเป็นหยัง
้ย พี่บาดมือ
หากินใส่มึงนะ
มีดบาดมือนะคะหอยงะโหลดแล้ว <laughs> วันนี้ก็ผู้ช่วยของเราผู้ช่วยฟ้าฟ้านะคะของเราก็จะกำลังรังสรรค์อีกหนึ่งเมนูนะคะก็คืออืมอะไรเขาเรียกอะไรฮีฮีกลับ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 ฮีกลับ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  มึงก็ตกมุกให้กูแน่มามาว่าใส่กับวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวฮีกลับกลับกลับมึงต้องการให้กูเล่นวะมึงต้องการให้กูแก่วะมามา
ยาว
มึงไปเล่นตรงนู้นมึงไปเล่นตรงนี้
เราจะให้ผู้ช่วยฟ้านะคะรังสรรค์เมนูฮีกลับกับกับ มาม่าเองนะคะ อุ้ยเราสงสารเพื่อนมากเลยนะคะ จริงๆเราไม่แบบว่า เราก็อยากทำเมนูแบบเมนูแบบสี่ห้าพันให้เพื่อนกินน่ะ แต่พอดีว่าเรามีแต่แบงค์ซาวนะ ในกระเป๋าที่พันกันอยู่นะ
เราจะไม่เอาในออกซะหน่อยเลยเหรอ
นั่นแหละ
เจ้าสิมันกินบ่ได้เลยติ
ไม่ให้มันแบบว่าพูดเอามันไม่กินเปลือกหรอกเชื่อด้วย
บ่กินดอกแต่ว่ามีในเฮ็ดบาปมันน่ะ
พี่น้องมือนี้เฮากันสิมาลงครัวเองเนาะพี่น้องอ๋อก็จะมารู้นะครับอ่าเชฟนะครับ <coughs> บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวแตกสาว เดี๋ยวเชฟแตกสาวนะครับผม นี่นะคะทุกคนเราจะได้แม่นาวแม่นาว
มันเจ้าคิดเบิ่งบักนาวในมันก็บ่เอาออกเกียนขวนมันก็บ่เอาออกโอ้ยสงสารเพื่อน
ตามสไตล์เชฟ
เสียบกับพอลวกๆคือ
มันเป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็แบบรวดเร็วทันใจมาก อ่ะ เรียบร้อย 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 อุ้ยก็บ่เอาหมอใหญ่ก็นั่นเนาะเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน เอ้ย อันนี้ไม่ได้ ใส่ลายไม่ได้
อิหยัง เดี๋ยวหัวล้าน
หัวเพื่อนจะโอกนะคะ รู้จักคำว่าหัวโอกไหมทุกคน มันใส่เยอะไม่ได้
นะฝนก็สิตกเพราะฝนไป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 
นี่ นี่ไง นี่ไง สิ่งที่เราต้องการ ใส่มันลงไป ลงไป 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 แล้วก็ลงไป มีการปิดประตูไว้ความเด้ยานมูเห็น ลงไป
อิหยังล่ะ
ขอพริกหน่อยค่ะ พริกค่ะเราพริก พริก พริก อุ๊ย พริกมีแค่นี้เหรอ อย่าว่า นู่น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  แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่ลงไป อันนี้เขาเอิ้นข้าวคั่วนะพี่น้อง ข้าวคั่ว
อืมใส่อีกพอโลบ่เขาคั่ว
ใส่ข้าวคั่วลงไปนะพี่น้อง แล้วเราก็จะมาใส่เอ่อมะเผ็ดนะพี่น้อง มะเผ็ด
มะเผ็ดคือ
มะเผ็ดคือมะพริกนั่นเองนะ
เป็นภาษาหยัง
เป็นภาษาญ้อจ้า
ว่ามัน
ญ้อพือเชย พริกเราจะใส่แบบเท่าอายุเลย
อายุเท่าไหร่จ๊ะโอ้ยมันจามจาม
มะนาวน้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บอ่ามีเออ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 
ทำเถอะทำเถอะเฮ้ย
เออ
ทำฝนก็เริ่มสิ
ลีลาการใส่ของเราชิงชิงชิงอืม
กูปวดขี่เลยเนี่ยมึงหูบ่แค่ว่า
มึงนั่นเห็ดของมึงให้มันสุกเถินนี่นะคะทุกคนยั่วๆจ้ายั่วๆจ้าก้อยแมงก้อยมะนาวยั่วๆค่ะยั่วๆบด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 ยั่วๆบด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 เออเต้เต้มีความสุขนะ
แกล้งเลยนะ
ที่ได้แกล้งงูก็มีความสุขมาจากหน่อยนี่ รสชาติบอกเลยว่า เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนู ปรุงรสนิดสักหน่อยใส่มะละกอลงไปอ๋ออย่าลืมใส่เกลือเป็นของมะเขือเทศแล้วค่ะเอาเดี๋ยวมาแยกไปเรื่อยๆมาแล้วมาแล้ว กูลืมลิขสิทธิ์
กูละเงินตาย
มาแล้วนะวันนี้ก็จะเป็นมาม่ามาม่าของเรา มาม่าของเราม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 าฮีกลับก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 ับฮีกลับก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 ับมีอะไรแล้วก็ใส่ไปใส่ใส่ไป
แม่เลยสิด่ากู
ได้ว่ะ
เฮ็ดน้ำให้แม่ <laughs> ไม่ใส่ผักอะไรหน่อย
นี่เป็นเมนูที่แบบว่า
ใส่มะเขือเทศไหม ใส่ไหมสีสันไหม
โอ้ยแกล้งมันนี่จะต้องห่วงสีสันให้มันน่ากินอยู่หรอไม่หรอกที่มันแกล้งกูมันไม่ได้สงสารกูเลย
ไม่ถึงแม้ว่ารสชาติเราจะเหี้ยแต่ว่าเราก็ควรจะแบบ <laughs> หน้าตาก็ควรจะรับทานได้ดิ
เราก็จะใส่โทมาโถนะคะเด็กๆโทมาโถก็คือบอกเขือเลน
บ่เคยเล่นเลยเหรอ
บอกเขือเลนของเรา
จะเป็นคนบ้านไหนบ่เคยเล่น
ประเทศลาวมีพริกบ่
นี่ดิ
จวดจะละรวดจวดจวด เห็นมันกินดีโพดบริแกงมันอย่างนี้เห็นมันกินเด่น
กูหูอยู่ว่ามึงสิเฮ็ดรสชาติใดรสชาติมันบ่ได้ดูดีขึ้นหน้าตาดอกกูดู
อุ๊ย ว่าไม่ได้ เป็นกรรมทำไมมาเร็วอย่างนี้เดี๋ยวแล้ว
เออลิขสิทธิ์อีกแล้วนะมึง มึงนี่วนเวียนหาแต่เรื่องเสียเงินตลอดเลย
มึงก็อย่าทักหลาย เบาได้เบา
กูบ่ทักคนอื่นจะทักมึง
ใส่ถาดนี้ละใส่ถาดนี้เลย เออเอามาเอามา อันนี้เป็นความคิดอีฟ้า อันนี้บ่มีลิขสิทธิ์ลองได้บอกข้ามเปียกเกียกน้ำตานี่แหละของแท้
มึงสิใส่เป็นแบบนี้เลยบ่ เอาล่ะไม่ใช่นิดสิดา
ให้มันปิดตาให้เลือกเอามันจะแดกเมนูอะไรนะ
เหี้ยมาก
เดี๋ยวซิมก่อน แต่ เราจะปิดตาให้มันเลือกเมนูนะว่ามันจะกินเมนูไหน ถ้าเป็นมะนาวมันก็จะเป็นแบบมันจะบ่เลือกมันบ่เลือกรสชาตินี้แน่นอนแต่ว่ามันจะหารู้ไหมว่าถ้ามันเลือกอันนี้มันก็ต้องได้กินมะขามเปียก มะขามเปียกก็มามาพี่น้อง กูมักหลายกูมักหลาย เยอะๆบดบดบด
แต่ว่าบักนาวนี่ก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะ
แซ่บแต่ว่าเสือบอว่ามันสิบอเลือก เอาปิดไว้บาน
อืมอันน้อยๆน้อยๆ
ไปพี่น้องไปเสิร์ฟมัน
อือหือ
เล่นเกมนะนี่นี่นี่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่นี่นี่โอ้ย
นี่ถามไม่พูดถามไม่พูด เดี๋ยวพูดนะ
โอ้ยนี่นี่นี่ผลไม้นี่นี่
ผลไม้ผลไม้นี่คือกันคือกันกันเอานี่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 เอาเอาได้ปะได้ปะ
เอานี่ละนี่ละเอา โอ้ยได้แล้วได้แล้ว
เอาเลย เอาไอ้เนาะ เช็ดกู
เอ็ดเอ็ดเอ็ดนี่นี่คู่นี่คู่นี่
อาหารมาแล้วค่ะ
เซ็ตกู
อาหารค่ะ
ไอ้กู
อ่าค่ะค่ะ
อาหารมาแล้วเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้สู้เฮ็ดหยังเอา
โอ้ ย
เล่นเกมอยู่
เอง
อาหารกูเปิดโปงแล้วมึงทำอะไรกันอยู่
จะรอดไหม
ฟ้ามาปิดฟ้า
เห็นแล้วรอดบนรอดชีวิตกลุ่มขัดแย้งเที่ยงคืนเดี๋ยววะ
เล่นเกมเล่นเกมต่อเล่นเกมต่อ
เกมอีหยังอ่ะ
เจ้าและคุณตัวร้ายเอามันมันจะจับ
โอ๊ย ก่อนสิเอาเจ้าและคุณเอาน้ำปูกันเด้อ
อ่าอ่าอ่าได้ครับได้ครับได้ครับ
เออเอา
เดี๋ยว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 
มันเล่นจะได้กับเกมเจ้าและคุณและคุณนี่คือว่าสนใจกูเลยมันมวนกระดอกกระเดีย
อยากเล่นวันนี้
เอาก็แล้วก็แล้ว
เกมนี้เล่นง่ายๆนี่ มันให้เราหา
เฮ็ดจังได
ช่วยและคุณหาผลไม้นี่ภาพก็สวยนะ
มาแล้วมาแล้วละนี่
ภาพน่ารักมากเลย
อ๋อ
พี่เชื่อ
ก็คือเราเลื่อนกดหาผลไม้อย่างนี้ใช่ไหมก็จะมีตัวแรคคูนให้เลือกใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่เราหาผลไม้ให้ได้คูณเนี่ย
อ๋อมันจะมีตัวอื่นๆในฟีเจอร์ช่วยเราด้วย
ใช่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 
โอ้
สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าบอกว่ามาจากช่องเรา
เอ้ย
เกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งคอม และบนมือถือในระบบ iOS และ Android นะครับ
สมัครง่ายๆนะครับเพียง แอด วี ไอ พี สองหนึ่งสองเข้าไปครับผม
อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้า เอสวี
เออ
ไอ พี สองหนึ่งสอง
น่าเล่นนะมึงเฮ้ยมันได้เงินสูงสุดถึงห้าหมื่นเลยเหรอนี่
ใช
ได้ดีค่รับผม
อุ้ยดูมึงคูณก่อนนะคะเก็บแลก
อ่า
เอาเก็บแล้วก็เก็บ
คูณก่อนวันนี้นะคะมึงสองคนไม่ต้องหาผลไม้ในแลกคูณเพราะกูเนี่ยมีผลไม้ให้มึงหา
ในนี้เหรอ
นี่ได้เยี่ย
คุณต้องหาผลไม้มันนี่
ใช่
มีผลไม้
ฮัลโหล
จาก
ป่ะนี่
ฮัลโหลครับหมอครับอ่าอ่า
เดี๋ยว
มาหาผมนะครับอ่าผมอยู่อันนี้ครับร้านร้านนี้ครับผม
จาก จากเชฟ
ฮัลโหล
จากเชฟ
กำลังไปกำลังไป
จาก
เดี๋ยว
เออ
เชฟนม
กูโทรหา
ว่าง
โต
แม่ก่อน
ไหนก็
อุ๊ย
กำลังไปกำลัง
นมหลุด
มึง
ไปธุระบอกโอเคโอเคกำลังไป
มันเถาะมันดึงออกไม่ได้ดูดิมันติดนมเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่ค้าแม่ค้าน้องตัวกู
นี่
เออ
อย่ามาเด้อ
โอ้
อย่ามาเด้อหมาออกลูก
ไม่นั่งนั่งนั่ง
<laughs>
หมาออกลูก
บ้านมึงบ่ได้เลี้ยงหมา
นะคะก็จะเออ
จักจักหน่อยอย่าไปวันเกิดแมว
เดี๋ยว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 
มึงเฮียนมึงบ่ได้เลี้ยงแมว
ไม่ ฉันจะให้พวกเธอสองคนปิดตานะคะ
โอ้ยกูแล้วไปมันแล้วแม่
นะคะพ่อปิดตา
<laughs> เดี๋ยว
มา
กลับมาก่อน
มา มัน
โอ้
มันกวนตีนมากเลยนะคะ
มันเกิดแล้วเฮ้ยเฮ้ย
วันเกิดแมว
แม่มันกระโทษมาหาบอกกูไปไปมันเกิดแล้ว
โอ้ มาเร็วๆสิวันเกิดแม่วันเกิดมากระซังมาหาผลไม้สู้อยากหาผลไม้อะ
ไปไปไป ไปวันเกิดแมว บ่บ่ร้านเค้กสิปิดก่อน
พี่ชมดนะคะปิดตาพี่ชมดก่อนนะคะ
เดี๋ยว
ผ้าอ้อมน่ะซักไป
เอาอ้อย อ้อยมันคือเป็นกินตัวตัวอ้อย
<laughs>
ไม่ผ้าอ้อมขี้ผ้าอ้อมลูกกูนี่แหละมันขี้ใส่กูก็มาปิดตาให้มึง
กูว่าแล้ว
เราเออเก็บกดนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวโทรอันกดโทรหาแม่ใครกูแน่กูเล่นโทรทางเสีย
อ้าวมึงแนวเห็นมันว่ามึงคือว่าประดิษฐ์นั่งอยู่หัน
บ่ได้บ่ได้เห็น กูสัมผัสได้เ
คุณ
อ๋อ
ฮ้ยเดี๋ยวมึงจะโทรอีกได้ดิแม่กูรับเอง
คุณ คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ
มันเป็นพี่มดจิตสัมผัส
ตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างตอนนี้มาแค่กินครับ
แจ็คนิว
ตักนิ้วอีหยังสอง
เห็น
เห็นอีหยังบ่เห็นโอ้ไปก็ต้องโดนสองไปก่อนแล้ววะ
โดยธรรมชาติเขา
มันเห็นนะนี่
บ่เห็น
โดยโดยธรรมชาติของคนถามต้อง
มด
เออ
ชูสองนิ้ว
มด
เออ
แจ็คนิว
สาม ถึงกันมา
เอาผูกผูกผูกเถอะ
ถึงกันมา
เออเอออย่างนี้แม่
กูก็ถือกินกับปีเดี๋ยววะ
ไม่มาหมดกัดหมดกัด
เดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ถือกินกับปีเดี๋ยววะ
หมดกัดกูอีกแล้ว
ตอนนี้ผม
ติดตาพี่ดิดนะพี่ดิดอ้าว
ฉันละเคียงผมนั่งอันนี้นี่
ฝ่าด้วยฝ่าด้วยเป็นวันเกิดแมวแมวออกโลก
ตอนแรกสมมติกะประหลาดใจว่าทำไมแม่แม่ค้านมโตผิดปกติ
ว่ามันคล้ายบักเตียงงู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าเป็นใครมาเต็มเลย
กูเหม็นยอเลยว่าผ่าทักเลยวะ
อ่าเราจะให้เลือกก่อนนะคะว่า จะเลือกอันไหนอันดับแรกให้ดมกลิ่นก่อนให้ดมกลิ่นก่อนเออให้ไผ่ก่อนบาดีก่อนก็ได้อ่ะ
มันต้อง ให้ดมกินแล้วก็ว่าให้อันเอาอันใด
ดมกลิ่น นี่ถาดแรกผ่านไป
คือบ่ให้หมดดมนำแหน่
สองถาดสามก็เริ่มผ่าน
ถาดสองอ่ะดม อ่าสมมติ
จ้า
ดมกลิ่นอันแรก
ใส่เอามา เอามันอืมอืมอืมโอ้มาม่า กินมาม่ามาเลยวะ อันต่อไป
คือเดมือแบบมือแบบนี้คุณ
อันต่อไปอ่ะอันต่อไปอันใหม่
ปาด โอ้ ตายบ่กูโทรหาหมอกันเด้อ
แม่นยังเอาอันที่สองแม่นยังเอา
อันสองนี่ยำช่วยเลย กินยำขึ้นเลยวะแต่ว่ายำนี่จักใส่อีหยังเนี่ยมันบ่ได้กินต้นหอมเลยวะ เป็นจังไดเนี่ย โอ้ มันอันนี้มันมาแม่นยำแน่เนี่ย แก้วบักขามแก้วบักม่วงวะฮัลโหลแม่ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไปลูก
เจ้าเจ้า
ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าสิไปอนามัยหน้าวัดเหนือหรือสิไปโรงพยาบาลร้อยเอ็ด
เอาที่นี่ให้ร่วมใจกัน
หรือสิ ไปกุลีเวศใกล้ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมันมีอันจักอันมันมีสองอันหรือมีสามอันเนี่ย
มีสามอัน อันนั่งไหนก็อันนอก
เฮ้ยกูก็เลยดมสองอันวะ
นี่บ่ อ้าวว่ากูได้เปรียบตัวนี้กูได้เปรียบตัวนี้อ๋อ
อ้าวดูดิ แม่
เอามึงดมอันที่สาม ดมอันที่สาม
แต่กูบอกอันที่สามแน่นอนอ่ะ โอ้เป็นอ่ะเรียกได้ไปเนี่ยเฮ้ยกูเรียกได้ไปกูเริ่มใจไม่ดีแล้วนะ
เอาอีหยังเอา
ตอนนี้นะ
ห้าประดิษฐ์
ปดิษ บ่แม่นแก้วม่วงแก้วบักขามเพื่อน
เมื่อได้คิดว่ามันเป็นแก้วอย่างตอนนี้คิดว่าไปโรงพยาบาลได้ไกล
เฮ้ย
และก็เร็ว
มันแสบทั้งสองอัน
เดี๋ยวมีสองอันนี้มีสามอัน
สาม มันแสบทั้งสองให้จับมือกันเลือกว่าสิกินยัง
มึงเอายังเพื่อนมึงที่มาจับมึงหรือมึงเป็นกี่ดิ
กูว่า เบอร์สองว่ะ
มึงเบอร์สองกูเอาเบอร์หนึ่ง
ตอนนี้มันแตกคอกันแล้ว
เพื่อนเบอร์หนึ่งปลอดภัย
เดี๋ยวแต่ว่าเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งนี่แม่นแม่นถ้วยเดียวกันบ่ที่มันให้กูดมกับมึงดมเนี่ย
กูบ่รู้วะ
กูยันกูยันเอาให้เอาให้มึงดมเบอร์สองแล้วก็เบอร์หนึ่งนี่กูยันมันคนละอัน
แต่กูดมกินได้กูบอกได้เลยว่า
อืมกูดมกินได้กัน
ว่ามันสิมีอันอันอันยำหนึ่งอันแจ่วบักม่วงหนึ่งแล้วก็อัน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 มาม่าเออ
มาม่า มามาม่านี่หนาร่องเลย
เออกูอยากว่าอันมาม่าเนี่ยน่าจะปลอดภัยสุดแล้ว
เออ นี่แหละมาม่าแล้วมันอันที่สอง
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของกูมาอันแรกได้
นี่อันที่สองแล้วนั่นน่ะ อะไรมาตรงกันนั่นแล้ว
โมเมนต์มาม่า โมเมนต์มาม่าเขาเอิ้นที่กระลับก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 ับ
จักมุกห่ามันยังดอก
อ้าวเอาตกลงกันได้ไปเอาอีหยัง
มันถวยว่าตรงกันเวลามันเบอร์หนึ่งก็เบอร์สองไอ้ดมสองคนเนี่ย
กูจะกินมาม่าอันหนึ่งกูเอาอันหนึ่ง
เออ แล้วก็ย่ำสองย่ำหนึ่งแล้วก็แก้วอีหยังสักอย่างนี่นะอันหนึ่ง
ยำ ยำอันหนึ่งยำบักม่วง ยำบักม่วงคักๆนี่ละ
แต่ว่าให้กันดมสองคนนี่ถวยว่าตรงกันเออเบอร์หนึ่งก็เบอร์สอง
พวกมึงสิเถียงกันแล้วยามใดนี่
ให้กูดมที่สอง แต่ให้มึงดมมาแรกมาเนี่ยถวยมามานั่นนะ
เอาลองสิกูเสียมึงมึงเอาอันไหนกูเอานั่นแหละ
Two thousand years later.
เออเออ
เลือกแล้วไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูขอเวลาปรึกษา
โอ้ โอ้ยกูถือบางเปียแล้วว่าเดี๋ยวเอาละเอาละ
มึงอยากไปอีหลีบ่
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
หมดบ่ได้ซื้อได้มึงผู้เดียวไปนี่กันเลย
เอาป่ะกูว่าอยู่
กูก็ถือกันแต่ว่ากูปรึกษากัน มึงสิเลือกเบอร์หนึ่งอีหลีบ่
ปรึกษา เฮ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่มันไผ่ปะ
เบอร์หนึ่งไม่ไป ถ้าเราเบอร์สองกันหนาดิ
เบอร์หนึ่ง เบอร์สองกันนะ
เอาเบอร์หนึ่งหรือเบอร์สอง
ตอนนี้มันมาอย่างมันมาเสียงมันยังคนมันมาคน
เบอร์สองกับมาแรงเลย
อย่ามาจับ
เปิ้ลนะ
เบอร์สองกับมาแรงเลย
อย่ามาจับ
เอาเบอร์สองก็ได้ขนาดเอาเบอร์สองกับเบอร์สองเอา
เอ้าจะว่าเบอร์หนึ่งยังเผื่อใจให้อยู่เด้
โอ้ยแบบความนี่เอาสักจะเบอร์แล้วนะ
เอาเบอร์ได้กันแน่
กูเริ่มศูนย์แล้วเนี่ยนะศูนย์มันคือหนึ่งเนี่ยนะ
มันเป็นถวยแล้วกันแล้วกำลังสิเริ่มค้นเลยเด้
กูว่า
น่ะ
เบอร์ได้ก็คือกันแล้วตอนนี้
อืมกะปิลอยมาแล้วเนี่ยเนี่ย
เอาละเอาละให้กูซิมเถอะกูเริ่มอยากซิมแล้วล่ะ
กะปิแม่มันยังกูไม่ได้ใส่กะปิจ้ะ
เอาไปนี่เบอร์ไหน
เอาเอาเบอร์ไหน
อ้าวเอาเร็วๆฉันเด้อ
เอาเอาเอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ้ยเบอร์สอง
โอ้ยแบบความนี่เอาเบอร์ไหนก็เบอร์นั่นน่ะเอาคนละเบอร์
เอาเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่ง
คนละเบอร์ไปได้ไป
เอาเบอร์หนึ่ง เอาเบอร์หนึ่ง
เออเบอร์หนึ่งเอาเบอร์หนึ่งเอาไปเปิดเปิดให้กูกินเถอะ
เอา เอาเบอร์หนึ่งแม่นบ่อย่ามาเปิดฉันบ่ทันได้เปิด
เอา
ฉันให้ซิมรสชาติก่อนก็ได้อะ
ให้ชิมพร้อม
ให้ซิมก่อน ให้ซิมเบอร์หนึ่งก่อน
ถ้ามึงสิให้มันซิมมึงสิให้มันทายกันเฮ็ดหยัง
ไม่ให้มันชิมก่อนเอาเอามือเศร้าเอาเอากูให้เอามือเศร้าถาด
ใช้โทรศัพท์อยู่ใส่ละกูค่ะ
ให้จับถาดได้บ่ได้ให้จับแนวกินที่เอาเบอร์ไหนอัน
หาเมีย
บักนั้นก็สิหาแม่อย่างเดียวเลย
นี้นี่ เอา อันนี้นี่เบอร์หนึ่งนี่นี่เบอร์สองนี่นี่เบอร์สาม
เอาพี่หอดสามเบอร์
เออ
กูว่าแล้ว
เออ
ก็เอาเบอร์ก็เบอร์หนึ่งขึ้นก่อนละเบอร์หนึ่งกูนี่ใจนี่เสมอเลยเบอร์
กูเชื่อมึงก็ได้ลูกศิษย์ครับเบอร์หนึ่ง
เอาเบอร์ไหน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อย่าฝ่าปิดตาด้วยเอาเบอร์
อย่าเพื่อปิดตาเอาเปิดตาทำไมเออ
เอออย่าฝ่าเปิดตา อย่าฝ่าเปิดตาเอาเบอร์หนึ่งมันมา
เออเบอร์หนึ่งเฮ้ยมึงจะสลับนะแล้วกูได้ยินเสียงเครื่องเขา
เฮ้ยอย่าสามอย่าสลับไปละ เฮ้ยอย่าโกงล่ะ
เขาสิเลือกเบอร์ใดมันก็เป็นยูนะขึ้นยูนะมันนั่นแหละตอนเนี้ยขนาดปิดตาเนี่ยเห็นไหมมันเนี่ยเนี่ยเว้ยบอกบอกเอาแล้วมึงเอาไหมกูกินอ่ะ
มามาเป่ายิงชุบกันผู้ใดชนะเรื่องของผู้นั้นหนึ่งสองสาม
ฮึบ
ไปชนะวะ
เสมอกัน
เสมอกันเอาไหมวะหนึ่ง
เสมอกัน
สองสาม
สองสาม
สมมติชนะ
อ้าวเบอร์หนึ่งเฮ้ย ผู้ที่ชนะเลือกเบอร์อีกอีกคนนึงมา
เออ
เบอร์กูชนะกูต้องเลือกเบอร์มึงมา
มึงเลือกมึงสิเลือกมึงสิเลือกมึงเอาเบอร์กูก็ได้หรือเอาเบอร์มึงก็ได้
ไม่เลือก เอาเอาเอาเบอร์หนึ่งเอาเลยแล้วเบอร์หนึ่ง
อีนี่ก็เล่นไปเหยียบแต่ขวยหมด
เบอร์หนึ่งบ่
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ชมเลือกเบอร์หนึ่งประดิษฐ์เลือกเบอร์ไหน
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งคือกัน
แพ้มันนะ
มันได้เลือกก่อนคือสีเลือกซ้ำกันอ่ะผู้ใดเลือกผู้นั้นเลือกอ่ะ
ว่าเลือกน้ำกันเลือกน้ำกัน
เออเอาเอา
อ่ะเลือกเบอร์หนึ่งแล้วมันบ่อ้าวซิม
เบอร์เจอ มันมันจังไปโรงพยาบาลเดียวกันนะ
อ้าวซิมก่อนก่อนสิให้เปิดตาเบิ่ง
อาการเดียวกันบ่สิได้บอกหมอถึก
เอาใส่กูซิมเองมาเนี่ย
ฉันฉันป้อนฉันป้อน
อ้าปากกว้าง
เออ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  เออ
เอาอีกอีกอีกแค่หมด
อ๋อก็งงเนี่ย
จะไป บอกมาดิว่าเป็นรสชาติยังไง
ใช่ปะใช่ปะ
เรา
แต่ว่าสมมติ
เดี๋ยวได้ไปโรงแม่ปะเอาเขาจะตั้งเค้กวันเกิดแมว
อืม อืมเราถึงกูเราถึงกู
ฮะ วันเกิดแมวไหมมือนี่
มองกูมาไม่มากไอ้เพื่อนกูมาไม่ กลมกลมเค็มกับมากลมกับมาไม่ว่าขม
กูบอกเลยว่าเบอร์สอง
แบบแบบทั้งกูทั้งกูไปกลอมึงอ่ะมึงลองชิมเอง
เกี่ยแมว
ๆอ่ะคิวต่อไปคิวต่อไป
มันมีหวาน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 ผม
คิวเราไป อันนี้ของประดิษฐ์นะข้ามยังไงเลย
โอ้ สวรรค์โอ้คนลุก
คนดักตอมนี่ดอก
โอ้มาอีหลี
ของประดิษฐ์นะ
กูว่าแล้วกูขมยัง เออเบิดเปลือก เป็นไงเฮ้ยรอดบ่เนี่ย
อืม อืม ตอนมาหมากูเขียวไปไหนวะ
จม
อืมกินปากของท่านจะหายไปเหลือแต่กินกระเทียมกับ
เฮ้ยมึงถือมาคือกูนี่วะ
อันนี้คืออ่าและคุณนะคะหาผลไม้ในป่านะคะคิดว่าผลไม้ที่คุณกินอยู่คืออะไร
อ๋อ
คิดว่าผลไม้ที่คุณกินอยู่คืออะไร
ไม่พ้นบักนาวค่ะ อาจจะมีบักขามบ่บักขามเปียกบ่
เปิดตาแล้วก็ กิน เปิดตาได้
ได้เด้อ โอ้
กินแล้วคายทำไมไม่น่ารักเลย
โอ
กูเลยแบบว่ากินเหยีย้บเน่า
ย นั่นบักขามไม่ดีกูว่าแล้ว เออ
รู้สึกยังไงบ้างคะรสชาติแม่ครัว
นี่เอาเก็บบักเก็บบักม่วงกูตัวนี้
เกี่ยวกับ
แจ้วบักม่วงนะคะนั่นก็คือไข่บักนาวนะคะมันบอกว่าแจ้วบักม่วงพี่น้อง
โซโลนาไผบอกสู้อยากจับมันโยนลงน้ำคลิปวันหนึงหั่น
เออ
อ๋อแกงขึ้นแกงขึ้นเหรอ
ไม่ ไม่มันยังไม่สะสมนะ ชิมคำใหญ่ๆให้ท่านผู้ชมดูก่อน
โอ้มันก็ใหญ่โพดโอ้เอาห่อบักขาวห่อบักเน่าให้กูเอาห่อบักพริกกูนะโอ้
เอาติดใจบ่ติดใจบ่
ย
ติดใจบ่ดิ
อ๋อ
อ้าวชิม
เอาจริงมาเฮ้ย คนละอาการในนี่โรงพยาบาลใดเนี่ย
ทั้งกินทั้งไห้
แบบเนี้ย
เลือกแล้วก็ต้องกินนะคะเลือกแล้วก็ต้องกิน
อันเป็นอันเป็นกรรมของกูมันนี่ <laughs> แต่มากินยังแบบนี้ แต่ว่าที่จริงแล้วเฮามักสมมากเลยนะสมๆเนี่ยมักมัก ให้ได้กินนี่ให้มักเลย
กูสิมาสมหยังมันขูน้ำตาลใส่วางเครื่องโล
สมเลยสมมอสามมันวะ
อืม
เอาจริง แซ่บพี่ดีบ่
รู้จัก รู้จัก
เอา เอาสู้คือกินไปแต่แซ่บแท้ บ่ได้หิวข้าวแม่นบ่
อืม
บอกคือเขาว่าเนี่ย
เดี๋ยวกูซิมกันนะ
มันก็ตัวได้แต่มึงเนาะ <laughs> เฮ็ดเองเฮ็ดเองกินเอง
ว่านี่ตัวเขาเขาตัวเกิน ไม่ได้แกล้งเขาว่าแกล้งขึ้น
สุดท้ายนี้แกล้งสำเร็จไหมคะ
ถือว่าแกล้งสำเร็จนะคะแต่ว่าคลิปหน้านะคะอยากให้ทำอะไรมันบอกมาได้เลยนะคะเราไม่บอก
เยี่ยมเมือง
ซิมเบิง for YouTube for YouTube
เยี่ยมเมือง
ไม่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 พอแล้วพอแล้วปิดรายการปิดรายการ
เยี่ยมเมือง
ซิมซิม่เป็นเจ้าของช่อง
ไม
โอ้กระจอกว่ะ
โอ
โอ้
ย
้
เออ
<laughs>
บ่ฉันอยากให้เธอซิมานี่ไหม
รายการแดเล่นเต้นรำแอน
แล้ว มันไปออกอันแนวแนว
เดอะแก๊งแกล้งเพื่อน
มันไปออก
นะคะ
มันไปออกแนวการแบบแกล้งเพื่อนแบบเหี้ยๆมากกว่าเนาะ
ขอจบรายการเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
หิวข้าวแหละดูออก อร่อยไหมคะ
ไม่ได้มีรสชาติยังไงทำหลวงมาหมา
<laughs>
อ่า
ก็จะไปกินไม่ละบักหน้าบักพริกอยู่
แซ่บปะแซ่บปะ
อ่า